ลุงชื่ออะไรอะครับ
ชื่อนายอำนวย
นายอำนวยอยู่ที่
ครับ โคกฐิน
โคกกฐินจังหวัด
จังหวัดพิจิตร
พิจิตรอำเภอครับ
อำเภอบางนาค
อำเภอเมืองนาคเดี๋ยวคุณลุงจะเล่าประสบการณ์ที่เห็นมาหรือได้ยินมานะ
ก็ พี่น้องเขาเนี่ยนะ
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องคนเนี้ย
กับของคนนี้นะฮะ
หน้าหน่อยหน้าหน่อยลูก
อ่านหน้าหน่อยนะเป็นพี่น้องเหรอฮะลุงคนที่เกิดอุบัติเหตุนี่เป็นญาติ
รถจักร10 ล้อ
อ๋อเป็นญาติกันนะฮะ
อันนั้น
เดี๋ยวลุงเล่าต่อนะ เริ่มต้นคือ
ว่า ต้นผู้แว่รถไอ้10 ล้อนะเขาเลี้ยวเข้าไปทางตรงแล้ว
ครับ
ทางนี้ลงทางลงนะก็นี่ไอ้รถไอ้กระบะน่ะมาด้วยความเร็วสูงมันขับรถไวจัด
มากันกี่คนครับรถกระบะ
คนเดียว
อ๋อมาคนเดียวด้วย
ครับมันชนเขาข้างรถเลย
ชนข้างรถบรรทุก
ข้างรถบรรทุก10 ล้อ10 ล้อหงายไปเลยนะรถนี่ปิ้นไปเลย แล้วคนไม่เป็นไร
คนขับกระบะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเจ็บนิดหน่อยแล้วก็พอออกมาขอดูกระตุด
ผมปรากฏว่า
มีกระตุดอันเดียว
ในตัวนี่มีกระตุดอยู่อันเดียวเป็นกระตุดของ
อันเดียว ของหลวงพ่อ
หลวงพ่อหวั่น
หวัน
รุ่นไหนครับ
มันจะเป็นรุ่นแรกแหละที่ว่า
ดอกใหญ่ๆไหม
ดอกเล็กอ่ะ
อ๋อดอกเล็กเหรอเอา
ดอกใหญ่ ดอกเล็ก ที่ผมพาผู้ใหญ่แทงมาไป4,000คนนั้นน่ะ
เออรุ่นนั้นน่ะ
อันนั้นน่ะ
ดอกเล็กเอ๊ะ
นี้ป่ะนี้ป่ะ
ดอกเล็ก
ไหนดอกอ๋อแบบนี้เหรอฮะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวจะโชว์ตะกรุดหน่อยนะฮะ
รุ่นนี้เนี่ย
อย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้รุ่นนี้เลยนะฮะ
ครับ
ครับครับโอ้โห
เขาเริ่มพัดดังขึ้นมาตอนนี้เขาก็ทั้งไอ้ผู้ใหญ่แพงนะไม่หลัวเนี่ย
ครับ
เขาก็มาถามผม ทีนี้ก็ใช่ผมไปให้ผมบอกอย่างนี้แล้วก็ผมเป็นพระแผ่นพ่อเอง นะครับว่าบ้าน หลวงพ่อผมเลี้ยงบวชที่นี่
อ๋อเป็นลูกศิษย์บวชที่นี่
ครับ
คนที่นี่
อ๋อเป็นคนที่นี่นะ
บวชที่นี่
ตอนนี้ไปอยู่โน่น
ฮะ
ผมอยู่นู่น
แล้วตอนนี้ทำ
ก็ทำนาเนาะ
โอ้ทำนาอยู่ทางนู้นโอ้ครับ
ครับ ที่นี่อยู่นู่น
แล้วเท่าที่เคยฟังคนอื่นเขาเล่ามานอกจากประสบการณ์อันนี้แล้วมีอันอื่นอีกไหมครับ
มี จะเป็นรูปหล่อเด็กแถวไอ้บันโคกนะ
ครับ
สี่แยกเขาดินน่ะ ไม่รู้ไปทำอะไรมามันโดนมามันบอกว่าไปกันสี่คน ที่คนไม่เป็นไรมีรูปหล่อองค์เดียว
อืมรูปหล่อของหลวงพ่อ
ครับมันจะเป็นรุ่นไหนไม่รู้นะแต่มี เขาดินบอก
ไปโดนอะไรนะ
ก็วัยรุ่นมันคงจะดื้อ
ยิงยิงกันหรือ
ครับยิงกันตีกันเนี้ยไม่เป็นไรอ่ะ
อ๋อตีกันยิงกัน
ไอ้สามคนเจ็บระนาวเลยแต่คนนี้คนเดียวไม่เป็นไร
อ่า
อ๋อ1 ต่อ 3ก็เลย
ครับครับ
อื
ไปกันสามคนไงไอ้สี่คนไม่เป็นไรคนสุดท้ายไม่เป็นไรไอ้
ม
เออ
สามคนเจ็บหมดเลย
ครับ
แล้วก็บอกว่ามีรูปหลวงพ่อมันจะเป็นรุ่นไหนก็ไม่ผมก็ไม่รู้นะ
ครับ
มีองค์
อื
แล้วเขาบอกว่ามีบอกมีให้เอาที่วัด
ม
ให้ผมมาเอาที่วัดจะให้ยังไงไม่เอากับมือเองอ่ะ
อ๋อให้มาเอากับมือเอง
ครับครับ
อยากให้มาเอาเอง
แล้วราคาถามราคามันก็บอกว่า ก็มีตั้งแต่100 ถึง 500ผมว่างั้น
ครับ
ใช่ผมไม่ให้ผมก็ไม่รู้ราคาจะเอาไปไง
<laughs>
แค่ตัวไม่เอาเองอ่ะ
ครับ
บอกได้หลานหลานบอกผมเลย อย่างนี้ก็ถามผมทุกคนถามคนนะเก็บมา
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ